ไฟสเต็ป ต่อกัน สเต็ปพื้น มีลูกเล่นหลายสเต็ป มีผมกด รอบใหม่ทำใหม่ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู จอดับไปแล้ว แสบตา ดูข้างหลังกัน แสบตา ข้างหน้าจอไม่ติดละ ข้างหลัง เหมือนกันไฟสเต็ปข้างล่างเหมือนกัน อันนี้สาย HDMI เอาไว้ ต่อเล่นเกม PS4 อะไรเงี้ยหรือโน้ตบุ๊ก เป็นจอ อันนี้ไฟสเต็ปไม่ได้เปิด ข้างใน ที่จริง มันก็ไม่ถึงกับ Full VIP Full VIP แต่ว่ามันทำหลายรอบมันก็เลยแบบแปลกๆหน่อย ไฟแต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัด ต้องปิดไฟนี้ก่อน อันนี้ก็เล่นสเต็ปได้เหมือนกัน แสบตา ไฟวิ่ง ไฟแก้วอะไรเงี้ย ถ้าอยากสว่างก็เปิดเงี้ยมันจะแสบตาแล้วก็ มันจะชัดคนละอย่างกัน ลูกเล่นมีประมาณ 14-15 สเต็ป แต่ไปดู ด้านหลังกันดีกว่า โอ้โหแสบตาเลย นี่สีเขียวต้องตัดกับสีส้ม ไฮไลท์อยู่ด้านหลังเลยครับ ทีวี32 นิ้ว ดู YouTube เล่นเกมได้หมด อันนี้ผมทำมาเพื่อ เอาไว้ดู YouTube แล้วก็ เอาไว้เล่นเกมนะ ผมเอาไว้เล่นเกม PS4 อะไรเงี้ย เล่นได้เตะบอล ได้หมด ให้ถ่าย ตอนมืดๆให้ดู ข้างในมีปั๊มลม ข้างล่างก็ใส่แก้วได้เหมือนกัน ซ้ายขวา เอาไว้ดูเป็นแบบอย่างได้ครับว่าVP มีหลายแบบมากแล้วแต่เราจะชอบ อันนี้ผมเน้นเฉพาะ ความชอบแล้วก็ใช้ได้งานจริงครับ ติดทีวีทำไมกินไฟไหม อันนี้ก็ต้องเพิ่มแบตเพิ่ม power ไปครับกำลังไฟ 1,500 ขึ้น แปลงไฟเป็นไฟ ใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย ต้องเพิ่มตัวแปลงไฟอีกทีหนึ่ง1,500 วัตต์ บางคนก็แล้วแต่ความชอบว่าจะแต่งออกมาแนวไหนนะฮะ อันนี้ผมทำหลายรอบมากก็เลย เราจะมีสีผิดเพี้ยนไปบ้าง เบาะก็ของเดิม สีส้มมันอาจจะกลางวันอ่ะอาจจะสว่างไม่เท่ากัน บางอันก็แบบอาจจะจางๆหน่อย อันเก่าอาจจะเข้มกว่าอะไรเงี้ย อยากได้ลูกเล่นอะไรก็บอกทางร้านเขาไปได้ว่าเราอยากเพิ่มตรงนั้นเพิ่มตรงนี้ ถ้าผมเนี่ยอยากเพิ่มคำว่าชื่อผมลงไปเงี้ย ลูกเล่น อยากได้แบบไหนสไตล์ไหน แสบตาเนาะ สว่างขึ้น อยากให้เป็นลวดลายอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกช่างได้ครับว่าอยากได้แบบไหน ของเดิมผมจะเป็นไฟสเต็ปวิ่งอะไรเงี้ย อยากเพิ่ม VP ก็ ลวดลายดูสวยขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากบังแดดเป็น โลโก้ร้านนี่ฮะ โลโก้ร้าน สนใจติดต่อมาทางผมได้ครับ หรือติดต่อทาง Facebook ได้เลย บังแดด สวยๆ แล้วก็คุมพวงมาลัยด้วย ผมว่าดีนะ ขับมันสะดวกดี มันลื่นดี แต่ก่อนจะเป็นหุ้มพวงมาลัยเราสั่งจากแอป มันจะเป็นขนเป็นอะไรเงี้ย มันก็ติดกางเกงนะ ก็เลยแบบถอดออกดีกว่าแบบนี้สะดวกดี เลื่อนมือดี ครับพวกนี้ก็ Lazada แอป แต่ง ก็ประมาณนี้ฮะแต่ผมไม่ได้เอาแก้วมาให้ มาใส่ให้ดูนะ อันนี้มันต้องเป็นของ VIP นะผมซื้อของ <laughs> อันนี้มากลายเป็นซิ่งไปแล้ว ไม่ได้ใช้จริงหรอกผมก็มาใส่ให้มันแบบ มันมีที่ติดอะเนาะ จอเนี่ยมันเหมือนมันรีเลย์มันดึงสัญญาณกัน มันดึงสัญญาณจอกันมันก็เลยไม่ติด ถ้าติดก็จะติดประมาณแบบจอเล็กเลยนะ โปรเจกต์อยากทำอะไรเพิ่มไหมผมยังคิดอยู่นะว่าผมจะทำอะไร เห็นพี่ๆเขา เริ่มทำอาจจะมีแบบ เพิ่มมิกเซอร์อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้งานจริงอ่ะผมไม่รู้จะไปเปิดที่ไหน แต่ทำเพราะความชอบครับแล้วก็ ยังไง เราไม่ค่อยได้ไปเปิดด้วยช่วงนี้เนาะทำงาน เก็บตามไหมเปลี่ยนสเต็ปไฟ เพลงช้าแต่กระพริบเร็วเหลือเกิน พริบจะช้า อันนี้ปิดเลย เอาช้าๆหน่อย <laughs> เอ้าทำไมเร็วแล้ว ก็แล้วแต่ความชอบนะว่าอยากแต่งออกมาแนวไหน ผมไม่รู้นะผมชอบใส่จอ ใจอยากใส่ เป็น Android สัก10 นิ้วอะไรเงี้ย อาจจะเพิ่มตรงคอนโซล ข้างบนหรืออาจจะเปลี่ยนคอนโซลตัวนี้ใหม่ ที่จริงคอนโซลตัวเนี้ยคือทำมาก่อนนะ กับประตูอะ ถ้าตอนเช้าอะอันนี้จะสว่างกว่าอันนี้จะออกสีส้มจางหน่อยแต่อันเนี้ยมันคอนโซลมันโดนแดด แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ จางๆหน่อยก็ประมาณ2 ปีแล้วเนาะ ส่วนด้านข้างอันเดิมอ่ะมันจะเป็นสีส้มเข้มกว่า แต่ทีนี้เปลี่ยนไฟก็เลยต้องเปลี่ยนซาวแผงผ้าใหม่ แต่ถ้ากลางคืนอ่ะมันจะดูไม่ออก นี่ฮะมันจะส้มประมาณเหมือนเบาะ แต่พอดูประตูมันก็จะส้มออกมาหน่อยหนึ่ง ไม่เก็ตดูว่าตรงเนี้ย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นส้มแบบส้มมันจะออกเหลืองเลย ก็ถือว่าพอได้ครับไม่เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ทำทีเดียวเนาะเราทำแบบหลายๆรอบ ก็ประมาณนี้ฮะก็ไม่ได้ถ่ายมาคลิปนี้ก็ประมาณเกือบปีได้ 8-9 เดือนขึ้นได้ ไม่รู้จะทำคลิปออกมาแบบไหนด้วยฮะเพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ดูกัน ส่วน ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ถามรายละเอียดได้ครับว่าแต่งมาเท่าไหร่ รถผมอาจจะไม่ได้แบบ full option VP แบบ ลูกเล่นเยอะๆ ผมก็ดูของเขามั่งดูของผมมั่งตามสไตล์ของผมแล้วก็มา แปลง สิ่งที่เราชอบแล้วก็เอาไปใช้จริงอ่ะ ไม่ใช่แบบทำแล้วเราแบบเราไม่ได้ใช้จริงอะไรเงี้ย อย่างเช่นผมติดทีวีบางคนก็ไม่ได้ติดนะแบบ ผมชอบนะแบบติดทีวีผมชอบเล่นเกมผมติดทีวีอยาก เคลื่อนย้ายไปโน่นไปนี่ได้อะไรได้ ทำในสิ่งที่ชอบครับถ้าทำตามคนอื่นมันจะเสียดายแล้วก็มันไม่ใช่ตัวตนของเรา อาจจะเป็นรถเก่าแล้วครับรถวีออสปี 2012 แล้วถ้าเราทำให้มันดูดีสะอาดแล้วก็ รักษามันก็ดูดี เพราะว่ารถผมอะปี 2012 ก็ไปเปลี่ยนสีมาปีหนึ่งละ ทำให้มันดูใหม่ภายในดูใหม่มันก็น่าขับน่าขี่ฮะ รักษามันดูแลมัน ก็ถ้าสนใจคลิปนี้ก็สอบถามคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดกันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนรถคันพี่ๆเพื่อนๆนะครับแต่ก็ เป็นแนวทางบ้างบ้างเป็นแนวทางบ้าง ให้กับ คนที่จะเริ่มแต่ง VP หรืออะไรเงี้ย ถ้าเป็น VP จริงๆก็โซนชลบุรีเลยครับผมยอมรับเลยว่าสวยมาก อันนี้ก็เป็นแบบหลายๆแบบมารวมกันเหมือนเขาแต่งไปแล้วเราเริ่มแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาแนวสไตล์เนี้ย แต่ถามว่า ชอบไหมก็ชอบอยู่ครับตอนนี้ชอบเพราะว่าเพิ่งทำมา โอเคถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากรู้เป็นแนวทางถามได้ครับเพราะว่า ก็ตอบแบบบ้านๆเนาะผมก็อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ทำหรือแบบตอบโจทย์ของเราตามความเข้าใจของเรา <coughs> มาดูข้างหลังอีกทีนึง แสบตาหน่อย ว้าวสีเขียว อันนี้มีถุงลมนะแต่ผมขึ้นบ้านมามันก็เลยต้องยกสูง อยากโอกาสอยากไปเปิดโชว์สักครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ทำพอ ตามเงินกันในกระเป๋าเรา รถเก่าดูแลดีมันก็ดูใหม่ครับ โอเคครับ ชอบก็กดถูกใจด้วยนะครับ สลับตะไคร้ให้หน่อย เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆแต่ผมจะมาทำให้ดูใหม่เนาะ อย่างมารถก็มันไม่รู้จะทำอะไรเนาะคลิปอาจจะทำหลากหลายมากกว่านี้เนาะ ที่จริงผมอยากทำแก้วห้อยตรงนี้กัน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ